เป็นเวลาอยู่ที่สามทุ่มครึ่งนะ เป็นเวลาทำการของขาเอ่อคริปโตเขาโอเคปะ
อ่า
เลยต้องส่องมาดูที่ว่าวันนี้
<laughs>
ทรงคริปโตพอจะเทรดให้ดูกันได้บ้างไหมนะครับ
อ่าตลาดหุ้นปิด
เออวันนี้ถ้าถ้าเทรดก็เออได้ดูเลยแล้วครับวันนี้นะครับ จะเทรดโชว์แล้วได้อะไรไปโชว์หน้าแตกไปโชว์หรืออะไรไปโชว์นะครับ
<laughs>
<laughs> อ่ะเรามาดูมาเข้าหน้าจอของคริปโตดูนะโอเคแต่ก่อนดูอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด
อ่าครับ อ่าครับก่อนจะไปดู
Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
อ่าครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้มีมาแจ้งเตือนถึงทุกคนทุกคนนะครับ
นะครับ อ่านะ อ่านะครับ
เพจโชว์เลย
ดูตรงนี้ตรงนี้นะครับ คือคริปโตเนี่ยผมจะไว้เล่นแค่เคยบอกหลายๆคนผมไม่ได้ลงทุนในคริปโตอย่าทำตามเลยนะครับถ้าจะทำตามกราฟเกิร์ฟก็ต้องแม่นจริง
อ่ะ
แล้วก็ผมก็ไม่ได้จัดเงินในพอร์ตใหญ่เลยมาลงไว้สนุกสนุกบางทีก็เทรดที่เน้นเทรดคือเทรดที่ future เลย เล่นกันไม่กี่นาทีรู้เรื่องมันเนี่ยครับ
อืม อ่าเล่นกันสั้น
ก่อนนอนประมาณว่าโดนไม่กี่โดนไม่เท่าไหร่นอนหลับได้นะกำไรไม่เท่าไหร่ก็ไม่ปลื้มจนนอนไม่หลับเลยมันเนี้ยอย่างมากก็หาไว้ค่าน้ำมันค่าตีกงตีกอล์ฟพรุ่งนี้ก็ว่าไปใช่ไหมแค่นั้นแหละฮะ
ๆ <laughs> อืม เออเล่นขำๆนะครับก็ถ้าแม่นค่อยทำ
เออนะครับตอนนี้
แม่นค่อยทำตามไม่แม่นอย่า
อ่าต้องต้องต้องอย่า <laughs> ต้องบอกว่าต้องต้องให้แม่นเรื่องกราฟจริงๆก่อนนะ
<laughs>
เพราะขนาดแม่นๆนี่ต้องบอกว่าไอ้
ครับ
future เนี่ยตัว future ของคริปโตไม่ใช่ spot เขานะตัว future เพราะฉะนั้น future ของมันไม่เหมือนแม้กระทั่ง ดี ดับเบิลยู ของหุ้นนะไม่เหมือนนะ
อืม
เพราะว่าเขาสามารถที่จะหมดแบบไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวได้เลย
อ่าพอร์ตแตกได้ง่ายๆเลย
นะครับ เออมีสิทธิ์พอร์ตแตกได้เลยนะครับนี่ตอนนี้ผมใช้อ่าเป็น cross ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับก็คือยี่สิบเท่าเลยนะเล่นนะครับ
อืม
ก็เล่นแค่นี้ยี่สิบเท่ามันเล่นมากนะไอ้ก็ไม่แนะนำว่าอย่าโลภมากเล่นห้าสิบ เอ็กซ์ ร้อย เอ็กซ์ ไม่ต้องไม่ต้องโลภขนาดนั้นนะถึงแม่นแค่ไหนก็มีสิทธิ์โดนได้มันกลับทางทีเดียวนี่คำว่า
<laughs>
ยี่สิบ เอ็กซ์ แปลว่าถ้าผมเล่นตอนนี้ถ้าผมเล่นฝั่ง buy หรือ long เล่นว่ามันจะขึ้นสมมติเล่นว่ามันจะขึ้นนะ ยี่สิบ เอ็กซ์ แปลว่าถ้ามันขึ้นหนึ่งขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ผมจะบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
เช่นเดียวกันถ้าผมว่าขึ้นแต่เขาดันลงสัก สองเปอร์เซ็นต์ ไอ้แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดี ที ของผมก็คิดเป็นเงินประมาณกี่หมื่นล่ะก็จะเกลี้ยงไปในพริบตาเหมือนกันโอเคไหมจะแตกคือหายไปเลยไม่เหลือเลยนะนะครับ
อ่า
ตอนนี้ถ้าดู บี ซี เอส ตอนนี้นะครับตัวของ future ของ บี ซี เอส นะ บี ซี เอส เนี่ยเป็นใน time frame ห้านาทีก่อนนะเขาเป็นขาขึ้นมาพักใหญ่แล้วก็มาพักตัวอยู่โซนนี้นะครับขอให้ดูดู indicator นิดนะครับแล้วก็พักตัว volume พักตัวก็แห้งๆหน่อยนะครับตอนนี้โซนพักตัวในคลื่นย่อยของเขาเนี่ยพักแล้วก็เริ่มหลุดตัว เอ็ม เอ นะครับตัว เอ็ม เอ สำคัญนะครับโซนนี้ก็ถ้าหลุดแบบนี้จริงๆหลุดแบบนี้หลุดแล้วมาอยู่ใกล้แนวรับแบบนี้ก็ถ้าเล่น เล่นเป็น long เล่นได้เหมือนกัน เล่น long ก็คือถ้าเกิดว่าเขาหลุดตรงนี้หลุดแนวรับตรงนี้หลุดประมาณแถวโซนแถวแถวสักร้อยสี่สิบห้าจุดห้านะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ cut เลยนะครับ เพราะว่าเขาหลุดแนวรับใหญ่มาแล้วนะครับหลักการตรงนี้ ส่วนใครที่จะเล่น short เล่นได้ไหมใน time frame ย่อยยังมีสิทธิ์ short ได้อยู่นะครับ เพราะว่าการหลุด เอ็ม เอ ตรงนี้มีสิทธิ์ไปต่อได้ มีสิทธิ์ลงลึกได้นั่นก็ถ้าจะเล่นใน time frame เล่นใน short ขา short คือเล่นว่าลงนะ ก็ควรร้อยมันหลุดร้อยสี่ห้าจุดห้าก่อนดีกว่า ถึงจะมีโอกาสลงได้แรงนะครับ
อืม
เล่น short กับ long ตัวนี้งั้นพอมาดูตรงนี้ ตัวนี้ต้องบอกว่าเล่น long เล่น short เล่น long ก็ไม่น่าเล่นถ้าดูใกล้ๆ เพราะว่าแนวต้านเขาอยู่ใกล้อ่ะมีสิทธิ์ชนแล้วไปไปมามาสักตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน ดังนั้นตรงนี้เสี่ยง long ก็ยังไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ดูอาจจะถือยื้อกันอยู่นานเนี่ยอาจจะยึกยือแบบนี้หลาย
ไม่ดู
ๆ แท่งเป็นสิบยี่สิบนาทีโดยใช่เหตุนะครับกับตัวนี้ งั้นเราไปดูตัวอื่นนี้ ไปดูของครับ Bitcoin Bitcoin เป็นไง Bitcoin future Bitcoin สิอ่าถ้าดู future Bitcoin ก็ time frame ห้านาทีคล้ายๆกันขึ้นมาแล้วก็มาพักตัวอยู่โซนบนนะครับอ่ายังเป็น convergence divergence ไม่มีอะไร แล้วก็รักษาเลี้ยงเลี้ยงอยู่ที่แถวแถว เอ็ม เอ ระยะกลางของเขาครับ เช่นประมาณ เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับ ยืนยืนตรงนี้ยังไม่ยอมหลุด นี้การเล่นตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเล่นเล่นได้ คือถ้าหลุด เอ็ม เอ ตรงนี้ลงมาประมาณโซนแถวๆสัก สองหมื่นสี่พันหกสิบแปด ตรงเนี้ยไส้นี่ถ้าหลุดปั๊บต้อง cut เลย แต่ที่พอ cut เสร็จอันตรายอีกตรงนี้ เพราะว่าอะไร cut ปั๊บมีสิทธิ์เจอนี่เราเด้งเลยนะ เจอ เอ็ม เอ ใหญ่เขาเก้าเก้าตัวเนี้ยมีสิทธิ์เด้งเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
อืม
โซนตรงนี้ถ้าเล่นก็ต้องบอกว่าอาจจะต้อง cut ตั้งแต่หลุด เอ็ม เอ อ่า เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เลย cut ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่ามันจะเด้งตรงนี้ได้ไหมนะครับสำหรับตัว Bitcoin ก็ส่งส่งอย่างอย่างก็ส่งก็ยังไม่น่าเล่นนะต้านก็อยู่ใกล้รับก็อยู่ใกล้อยู่เนี่ยขอดูตัวอื่น
ครับ <laughs>
มีตัวไหนน่าเล่นบ้างด้วยตัวไหนบ้างตัวอื่นซิว่ามีตัวไหนนะ ขอดู XRP XRP เล่นได้ไหม XRP นะครับ XRP นี่มีโอกาสมีโอกาส XRP มีโอกาสนะมีโอกาสตัวนี้ขอดูนิดนึง
มีโอกาส
XRP นะ XRP มีการทำ New Low ใน อาร์ เอส ไอ แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีทุนอยู่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ เวลาซื้อก็ไม่ต้องเหนียม ตอนนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือ เอ็ม เอ ห้า เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ได้แล้วนะ
ไปได้แล้ว
มีโอกาสมีโอกาสจะเด้งนะครับ พอเสี่ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งแล้ววิ่งแล้วเราต้อง
เปล่า
กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มพอร์ตไปเลยนะครับ ไล่ไหมไล่ไหมเดี๋ยวรอย่อหน่อยย่อนี้ย่อไหมย่อไหมย่อไหมรอย่อแล้วจะกดเลยนะครับ จะ buy long อ้าวไม่ไม่ย่อแล้วตรงนั้นไปนะครับ
ไปเลย
เออนะครับ ยังยังเออไม่ไปยังเออไปแล้วนี่หว่า
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่น ตอนนี้ขึ้นมาดูว่า มีซื้อเข้ามาแล้วติดลบไปแปดเหรียญแล้วครับตอนนี้นะครับ ซื้อเสร็จก็ย่อเลยไงซื้อจังหวะที่เขาเด้งสูงสุดเมื่อกี้นะครับ
<laughs>
ตอนนี้นะครับติดลบอยู่ที่เริ่มเด้งขึ้นมาติดลบสี่เหรียญนะครับตอนนี้ขึ้นมาศูนย์แล้วนะครับ
สี่ อ้าวกลับมาแล้ว
เริ่มเป็นบวกหกหกสี่เหรียญแล้วนะครับตอนนี้นะครับบวกสี่เหรียญนะกราฟไม่ต้องไปดูนะเพราะดูไม่ดูไม่ไม่ถึงนะจอมันเล็กนะครับ
สี่เหรียญแล้วครับ อ้าวสิบไอ้แปดแล้วอาจารย์
แปดเหรียญแล้วครับบวกแปดเหรียญแล้วครับตอนนี้ นะ
อ้าว
บวกแปดเหรียญแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เอาไล่ต่อกราฟกำลังไล่ต่อที่บังเอิญว่าเดี๋ยว ถ้าเราตัดอันนี้ออกมันจะไม่เห็น divergence ไง
เออ
ตอนนี้นะครับสิบเจ็ดเหรียญแล้วครับสิบเจ็ดเหรียญตอนนี้บวกสิบเหลือสิบสองเหรียญแล้วครับบวกสิบเจ็ดแล้วครับตอนนี้บวกสิบเจ็ดนะครับ
สิบสองแล้ว สิบเจ็ดแล้ว
บวกสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดครับ ขอขึ้นดูนี่เขาเขา จะถ้าเขาเขาเริ่มจ่อต้านนะจ่อต้านตรงนี้จ่อต้านเราอาจจะวางแผนก็คือหนึ่ง
อ่ะ เราจะไป
เสี่ยงขายตอนต้านกับไม่ก็ก็ก็รอยเขาทะลุแล้วค่อยค่อยไปยาวเลยนะครับ
รอครับ
ต้องดูว่าทรงนี้มีสิทธิ์ทะลุไหมนะครับทรงนี้ทรงนี้มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสนะครับ
อืม มีโอกาส
ตอนนี้มาที่สิบเจ็ดเหรียญแล้วครับชนหลายรอบแล้วครับจะผ่านไม่ผ่านจะผ่านไม่ผ่านสิบเจ็ดย่อมาที่แปดแล้วไปที่สิบสองลงมาแปดเอ้าสิบสองนะครับตอนนี้
สิบสองแล้ว
สิบสองเหรียญนะแปดเหรียญนะครับแปดเหรียญนะครับ
สิบสองแล้ว
แต่คือขายแค่สิบสองเหรียญมันหักค่าธรรมเนียมจะเหลือไม่เท่าไหร่อ่ะตอนนี้ทำอ่าแท่งใหม่มาแท่งใหม่มามาลุ้นแท่งใหม่กันนะครับแท่งใหม่มาลุ้นนะครับ
อ่ะ <laughs> แท่งใหม่มาแล้ว
ตอนนี้แท่งใหม่เริ่มย่อแท่งใหม่เริ่มย่อนะครับเหลือเท่าไหร่แล้วเหลือแปดเหลือแปดนะครับย่อเหลือสี่เหลือสี่นะครับตอนนี้
แท่งใหม่ย่อ เราจะชิงเหลือแปดแล้วอาจารย์เหลือสี่แล้ว
นะครับ
<laughs>
เหลือสี่เมื่อกี้ไม่ขายอ่าตอนนี้บวกกับสิบสองบวกกับสิบสองนะครับ
อ่ะสิบสอง
สิบสองมั่งแปดมั่งเอาวิ่งสู้กันอยู่นะครับว่า จะย่อก่อนหรือจะไปต่อดีจะย่อหรือไปต่อครับ จะย่อหรือไปต่อครับจะเหลือกำไรไหม
ไปสิไปสิไปสิ
นะครับเอาวิ่งสู้ระหว่างสิบสองกับแปดอยู่ตอนนี้นะครับ
อ่าอยู่แถวๆนี้ก็อยู่
นะครับ จะวิ่งทะลุ break high ไปเลยหรือจะพักลงมา
จะพักลงมา
ให้เราเสียดายที่ไม่ได้ขายไว้ตอนสิบเจ็ดเหรียญ
<laughs> ก็เมื่อกี้
ตอนนี้สิบสองกับแปดสู้สู้สิบสองกับแปดอยู่นี่นะครับ อ่ะมาดูที่ว่าเขาจะ แท่งออกทางไหนนะครับอ่ะ
อ่ะ
มีอาการดันเล็กๆดันเล็กๆพยายามดันกันอยู่พยายามสู้กันอยู่นะครับอ่าพยายามดันอยู่อ่าเอาลากลงมั่งดันขึ้นมั่งตอนนี้ครับตอนนี้
นะ พยายามดัน ยังพยายามดันอยู่ อ่ะ
อาจะถึงไหนจะถึงไหนแย่ถึงไหนดูสิครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าแท่งนี้ลึบลบลบลึกก็เท่าไหร่ลบไปสิบสองแล้วครับ
ลบสิบสองแล้ว
ลบสิบสองเมื่อกี้บวกสิบเจ็ดไม่ขายเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
บวกสิบ
ครับ
<laughs> อ่ะ
อันนี้จริงๆลบสิบสองนี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่านะ
หนึ่ง หนึ่งกว่า
ลบสิบสองเหรียญนะอ่านะครับ อย่างเพิ่งแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่านะครับเพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าก็แปลว่าเราเราเล่น ยี่สิบ เอ็กซ์ ไว้ก็แสดงว่า spot ตัวจริงของของตัวเนี้ยมันก็แค่
เกือบ
ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆเองที่ติดลบตอนนี้นะ
ทะลุแล้วจาน
ตอนนี้ลงมาลงลงมาลงมา test แนวรับนี้ลบเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ตอนนี้นะครับลบเท่าไหร่ลบไปยี่สิบห้าแล้วครับตอนลบยี่สิบห้าแล้วครับเขาจะหลุดตรงนี้ไหมตอนในขณะนี้นะครับลงไปดูหน้ามืดแล้วครับห้าสิบเอ็ดเหรียญไปแล้วครับ
เรายี่สิบห้าแล้ว จะทำ ทำท่าจะ โอ้โห ห้าสิบเอ็ดเหรียญแล้ว
ห้าสิบเอ็ดเหรียญแล้วครับตอนนี้ลบห้าสิบเอ็ดเหรียญอยากไม่อยากดูไม่อยากดูตอนนี้อย่าไปดูอย่าไปดู
<laughs> ดูดูแต่แห้งพอ
พอดูดูห้าเดี๋ยวจะตกใจใช่ไหมฮะก็เท่าไหร่แล้วพันห้าพันหกแล้วใช่ไหมก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะก็ถือว่านะครับนี่ครับ
ครับ
ทางนี้นะครับถ้าหลุดลงแดงแบบนี้ก็เตรียมคัดได้นะครับตอนนี้ห้าสิบกว่าเหรียญนะครับเออ
เตรียมคัดเลย
จะลากให้ cut ไหมจะลากให้ cut ไหมนะครับ
อ่ะไหน
cut ก็ได้แบบน้ำแล้วเนี่ยหกสิบกว่าเหรียญเนี่ย แต่มันยังไม่หลุด low low โอ้โห low เป็นเจ็ดแปดสิบเหรียญเลยเนี่ยท่านทำไม่เล่นไป low ลึกเหมือนกันนะเนี่ย คือต้องให้หลุดกรอบล่างอ่ะไม่งั้น
อืม
cut ไปมีสิทธิ์เด้งอ่ะ มีสิทธิ์ขายหมูอ่ะ มามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จะแย่ลงมา test เนี่ยแย่ลงมาแล้วก็ แต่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 มัน
ไอไอ
เออมันก็เริ่มทำ new low อยู่ มีลุ้นหน่อยแต่มันเป็น new low ที่ทั้งราคาก็จะ new low ตามซึ่งยังไม่ไม่ใช่ละนะครับ
ทั้งราคา
เนี่ย อ่า แต่แต่หกสิบกว่าเหรียญหกสิบกว่าเหรียญตอนนี้นะครับ อยู่ไหมเนี่ย แท่งนี้ก็เพิ่งนาทีเศษๆนะครับ
อ่ะ
ตอนนี้ สัญญาณเตือนน่าจะมาละของซูมเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับเอ่อเมื่อกี้ Facebook ผมเด้งจัง
อ๋อ หกสิบกว่าเหรียญหกสิบกว่าเหรียญจะหลุดไม่หลุดจะหลุดไม่หลุดนะครับ มีโอกาสหลุดนะเพราะ volume เริ่มมาแล้วเป็น volume ที่เพิ่งแค่ไม่กี่นาทีเนี่ย volume ขึ้นสูงแล้วตอนนี้นะครับเริ่มหลุดตอนนี้เริ่มหลุดนะ ต้อง cut เริ่มหลุดต้อง cut แปดสิบเหรียญแล้วนะครับอุ้ย cut ไม่ได้ cut ไม่ทันลงมาต้องรอ
<laughs> คัดไปทัน
test แนวนี้ ต้องรอ test แนวนี้ให้เด้งก่อนละนะครับ เกือบร้อยเหรียญแล้วตอนนี้ครับ เก้าสิบแปดเหรียญแล้วนะตอนนี้
<laughs>
กำไรแต่เมื่อเช้าหมดแล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ย <laughs> ซึ่งแบบนี้ ถ้าแท่งแบบนี้พร้อม volume แบบนี้ เดี๋ยวต้องรอจังหวะเด้งแล้วต้องปล่อยละนะครับ
อืม
รอเด้งแล้วปล่อยแล้วละตอนนี้นะครับ นะครับต้องไปร้อยกว่าเหรียญร้อยกว่าเหรียญแล้วนะครับ หลุดนี้ต้อง cut แล้วครับเพราะว่าหลุดเส้น
คัดเลย
เอ็ม เอ cut แล้วนะครับต้อง cut ประมาณร้อยกว่านะครับตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่
อ่ะ เดี๋ยว
เหลือเหลือหกร้อยเก้าสิบสี่จากแปดร้อยกว่า
หกห้าสี่
ร้อยกว่าเหรียญนะครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวค่อย
ก็เรียบร้อย อ่าก็มาล้างตากันใหม่ก็เห็นว่า เมื่อเราเล่น sideway ถ้ากรอบบน ไม่ขาย
อืม
หลุดกรอบล่าง ก็ต้อง cut นะครับ
ครับ
งั้นจังหวะนี้คือจริงๆพอต้านกรอบบน sideway ก็ต้องขายนะครับนี้ถึงแม้มันปะทะกรอบนี้เริ่มเด้งก็ต้องปล่อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็โอเคนะครับก็
อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูคลิปถัดไปที่จะล้างตากันอีกทีนะนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามีแมตช์ล้างตา
อ่านะโอเคครับผมโอเค
<laughs> อ่านะครับเรื่องปกติ เรื่องปกติของการลงทุนนะครับมีได้ก็ต้องมีเสีย
อ่า อ่านี่แหละครับคือช่วยดูนะครับการเทรดถ้าเกิดว่าเรา จังหวะขายหรือได้กำไรแล้วเราไม่ได้ take กำไรที่ตรงแนวต้านเนี่ย ก็ก็มีโอกาสที่จะมาโดนหลุดแนวรับแบบนี้นะครับ
<laughs>
และการหลุดแบบนี้ถามว่าจะเอาเป็นเล่น short เลยยังได้ไหมจริงๆไม่ได้เพราะมันมีใกล้เส้นนี้อันตรายมีสิทธิ์เด้งนะครับเส้นนี้นะครับอ่ะโอเค
ไม่ได้ นะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยว มาตามดูคลิปหน้าคลิปล้างตากันว่าจะออกตรงไหนนะครับ
ครับ
โอเคครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด
โอเค
Subscribe กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับครับ
อ่าครับขอบคุณครับ